อยู่ในรายการซื้อของนก สวัสดีครับ ผมชื่อว่า ออสครับ มีรู้จักทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ วันนี้ มีคนทำสิ่งที่ น่าสนใจเอามาประมูลกันมาขายกัน ซึ่งนั่นก็คือ เดี๋ยวซึ่งก็คือ พวกยนต์3แบบ3ดีไซน์ที่ แน่นอนว่า3ดีไซน์นั้น คือได้รับเป็นท่านผู้ชมน่าจะรู้จากหุ่นยนต์ใช่ไหม ก็ มีผู้กำกับ3คน ที่คุณรู้จักกันดี แต่ พวกผมจะไม่บอกเอาตอนนี้นะ ตอนประมูลเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกนะ เอาล่ะ เริ่มการประมูลกันเลย ไป เริ่มต้นประมูล เริ่มต้นประมูล $100 100ทอง 105 150 55 200 700 700ทอง 700 300เอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาปิดประมูลแล้วนะครับ ผู้ ที่ได้ของที่ นั่นก็คือ 100,000 เหรียญ กับ 990 เหรียญ และต่ำสุด 450 เอาล่ะ ทั้ง3อันนี้ เดี๋ยวผม ออสมา เดี๋ยวส่งไปว่ารายชื่อที่คุณประมูลในเป็นชื่อของใครมั่งตามคนสร้าง งั้น หน่อ หนอม ชิ อุ้ย เป็นไงล่ะเอาคืนหน่อยแล้วกัน เออ วันหนึ่งแล้วนะ เมื่อที่คนไปประกันเนี่ย งั้นดูโทษที่นายรับได้รับดิ คือนายเล่นแบบบุกบ้านโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตซะงั้นทั้งที่เป็นเพื่อนนายเลยนะ อ้าว ก็ฉันก็ลืมเหมือนกันนะแต่ ฉันก็ไม่อยากจะทำหรอกนะแต่มันเผลอตัวไปอ่ะ <laughs> กูแสดงว่าคงไม่มีใครประกันตัวนายแล้วหมดแล้วเหรอ เอ้ยไม่มีใครประกันตัวเราเหรอเนี่ย ไม่อยากจะอยู่กับนายอ่ะ <laughs> ท่าน ข้านายหันรู้ถ้านายรู้เรื่องนี้แรกๆนายคงจะไม่ทำใช่ไหม ไม่ทำหรอกอะถ้าทำยังไงก็รู้ว่าโดนติดอยู่ดี <laughs> อยากกลับบ้านแล้วว่า เมื่อกี้ใครว่าอยากกลับบ้านนะคะ เสียงนี้มัน อ้าว เธอที่จัดงานเนี่ยนะ จำฉันได้สิ งั้นเธอมองกับตัวคนนี้เหรอ ก็ใช่ดิ เอ้าคิดว่า เธอจะมากับตัวฉันได้ดิสิเนี่ยนะต้องแก้ไหมดิ ใครบอกว่าใครจะมากันตัวนะเธอจะมากันตัวฉันแล้วเหรอ ไม่ค่ะ แค่เราคนนี้ต่างหากล่ะ เอ้าทำไมล่ะ งั้นเธอมากันตัวคนที่ติดไว้หนึ่งวันเต็มใช่ไหม ใช่ค่ะ เท่าไหร่อ่ะ ก็ เหรียญ100 เหรียญ โอเคค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรหรอก นะ พอดีว่านายกับ ไอ้คนนภาเป็นเพื่อนกันนี่นะงั้นฉันก็ต้องช่วยเพื่อนแล้วล่ะ ขอบคุณนะ ไม่ต้องขอบคุณอีกรอบหนึ่งหรอกฉัน จะถามหน่อยดิ ว่า แล้วที่เธอช่วยฉันนี่ ช่วยเรานี่เพราะอะไรเหรอ งั้นเธอลองดูชุดฉันดิ เสื้อสีม่วงเหรอ เฮ้ไม่ค่อยเจอคนใส่ชุดสีนี้เท่าไหร่ ก็ นะ พอฉันมองตานะฉันเป็นคนหนึ่งนะ แต่ก็ นะนั่นตีคนหนึ่งวันเต็มมันรู้สึกไงบ้าง โอ้โห ก็ โดนต่อยยับเลยเนี่ยหลายวันแค่หนึ่งวันนะโดนต่อยแบบหนักขนาดนี้แล้วถ้าเป็นแบบไม่เคยมีใครมาช่วยนี่จะหนักขนาดไหน อ้าวเหรอคะ ก็เพื่อนของฉันคนนี้นะตามแต่ไม่เรื่องไม่พอ ถ้าใครรู้ว่า รู้สึกชอบฉันอยู่อ่ะ ก็จะโดนนะทุกคนเลยฉันก็ขอโทษทุกคนนะแต่ว่าพอคุณฉันรู้จักส่วนใหญ่แต่ผู้ชาย ผู้หญิงของฉันน่ะมันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่หรอกนะคะ โห เพื่อนผู้หญิงไม่เยอะแต่ผู้ชายเยอะไม่แปลกใจหรอกนะ แต่ฉันก็ขอโทษด้วยนะที่เพื่อนของฉันทำไม่ดีกับเธออะ อืมอืมมองแบบจริงเลยเนาะ เอาหน่อย แล้วเธอไม่กินข้าวเหรอ เออ เออ ก็จะไปกินแหละ อืม แล้วเธอลืมเปิดช่องอันเนี้ยเออลืมเปิดเลย เดี๋ยวนะมาเปิดด้วยกัน โอเค ก็ขอกราบสวัสดีครับนี่นะคะในช่อง Gamer สิครับค่ะ และอยู่ในซีรีส์ จินตนาการและการสร้างใน การสร้างและจินตนาการนั่นแหละค่ะ เออแล้วข่าวเนี่ยเธอชื่ออะไรเหรอ ชื่อว่า มีมูค่ะชื่อว่ามูค่ะ มูเหรอ ก็ ใช่มูเอาไว้พูดกัน นั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่เขาเรียกส่วนใหญ่เพื่อนฉันหรือว่าเพื่อนผู้หญิงเขาเรียกว่า มูมากกว่า ไม่ใช่ว่านะดิฉันก็ ว่ามูก็ได้นะคะ อืมเออปัช เอ่อ ไปก่อนนะอืม ไปดีกว่าวะ โอ้โห นู่นนะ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  อืม รีบไปดีกว่ารีบไปรีบไปรีบไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว พี่เดียวถ้าพอตรงนี้ เออ เอา นี่คุณ อายกลัวฉัน อ่ะ อืม นี่ไง นี่นะ ขอยืม ก็จะขอยืมเรื่องสมัยนะกัน ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ทำอะไรต่อก็เลยขอยืมหน่อย เรื่องสัก แต่ดูเหมือนว่า กำลัง คุยกันเลยนะ โอ้ ฝนตกเหรอ พอดีว่าเฮียคุยเล่นเกมนี้บ่อยไงโรบอกอ่ะก็ลองเล่นมั้ง ยังมีสับเขามองอ่ะโอ้ยไปยืมเข้ามาเดี๋ยว เขา เอา หาที่หลบภัยดีกว่า แล้วตรงนี้มีที่ไหนบ้างไหม นี่ไง ถ้าตอนนี้แพ้หรือชนะก็ คือโทรศัพท์เขาเนี่ย ก็ เดี๋ยวจะชวนเล่น ไหนนะ น่าจังเลยแฮะเดี๋ยวมันให้เตรียมรออะไรอ่ะ มันรออะไรวะ เดี๋ยวนายมากกว่านี้เดี๋ยวเพื่อนคนนั้นด่าเรา น้ำท่วมเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเก็บมาอยู่สิ น้ำท่วม โอ้ ศึก โอ้ยหนีทันแฮะ อ้าว อุ้ยน้ำมาพอดี ตอน เห็นไอ้เกมนี้มีคน ตายเยอะก็จริงอุ้ยคิดว่าน้ำท่วมแล้วสิ ขึ้นเหรอเนี่ย อุ้ยนี่ครั้งแรกชนะเลย โอ้ เอ้ยคืออะไรแล้วเนาะอ่ะครับ นี่ อะไรนี่ครับ แค่นึงแค่ ครั้งเดียวก็โอเคไปดิ งั้นไปทำอะไรนั่นดีกว่า จะไป เรา ปิดไปนั่น ปิดแล้ว แล้วจะหาผู้นำทาง อันนี้ก็เป็นหนึ่งไงเนี่ย ถ้าไปที่ไหนนี่ เอ๊ะ นาย เอ้า เธอเข้ามาได้ไงอ่ะ ไม่ต้องว่าหรอ อ๋อ พอดีว่าฉันลืมบอกไปว่า ตัวเป็นหนึ่งคนนั้นนายไว้ที่สวนสนุกนะ ว่าสวนสนุกเหรอ ใช่ เข้ามา เข้ามาได้ เพราะ ลุงเป็นหนึ่งเขาอนุญาตแล้วอะ ให้เรากับนายเข้ามาได้อะ เดี๋ยวฉันบอกสถานที่ไหม บอกนายมาหน่อย สวนสนุกเหรอ เอ๊ะ เพิ่งนึกได้ว่าเราก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะ ไปดูหน่อยแล้วกัน ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อ้าวเหรอ เอ๊ะ สนุกไปแล้วเหรอ ไม่ได้ไปนาน แต่ไม่ได้กินนะคงยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่เกมครับ เหรียญ ตัวนี้ งั้น ไปตรงนี้ แต่ก็โลกมันก็เยอะจริงแหละ แต่ว่า มันต้องไปแบบ คือ ถึง มันก็จะได้ฟรีก็เจอพวก ตังค์อ่ะ แต่ต้องผ่านได้โดยที่ไม่ต้องตก ถ้าตกนี่คือจะไม่ตังค์ทันที ใช่ ถ้าสมมติเปิดปุ๊บ อันนี้ต้องเปิดตาม มินิเกมทรายหลุม โลภเงิน เป็นชื่อของมินิเกมนี้นะ ที่ค่อนข้างจะธรรมดาเลยแหละ เอา ก็ มันไม่ปิดไปเทิร์นแท้ เป็นเทิร์นที่เรารู้จักดี 4 เหรียญ อ่ะ ได้ตังคืนมาหน่อยนิดนึง <coughs> ต้องทำงานหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย โอ้ย เข้าใจแล้วคนทำงานเป็นไง แล้วถ้ากลับก็ ไม่ได้นานจำไม่ได้แล้ว อันนี้คุณนายมา ได้แหละ เพราะเราเข้ามาปุ๊บห้ามมีตรงนี้เด็ดขาด ถ้าอยู่เนี้ยก็ไม่ได้เงินเหมือนกัน เอาละได้เงินมาเพิ่มงี้ งั้นก็ ทางเดินไม่เอาดีกว่า เอาไปสะดวกสะดวก มาแล้ว เอาละได้เวลา ไปกันเลย เอ่อ อ่า นี่ไม่ได้เปิดนานจนลืมเลยเนี่ย จะไปเร็วๆสักหน่อย อืม เอาละอันนี้พอจะได้นะ ไปเลย โอ้ ดีกว่าเดินเยอะ อืม อ่า โอ้นั่นมาทางนี้เหรอ ใช่ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนคุณห้ามเข้าสู่ตรงนี้นะ อ้าวทำไมอ่ะ อ๋อพอดีว่า เขาไม่ให้เข้านะเพราะนายติดโทษไปแล้วว่าผู้รู้เขาคนอื่น อ่ะใช่เพิ่งทำครั้งแรกนะ ดูแล้วทำครั้งแรกแต่ว่าไม่เป็นกฎแข่งขันนะ อ่าอ๋อ เดี๋ยว งั้น นายก็ช่วยเล่นแทนฉันด้วยนะ พูดเลยมาหนึ่ง โอเคก็ได้ เอองั้นเล่นเอาเงินฉันไปได้นะไม่ต้องหรอก ฉันก็มีเงินแล้วนะ อ้าวเหรอ ช่วยงั้นเล่นไหนอยดิ ปลากลัวเหรอ กี่เหรียญ อ่ะ3 เหรียญ3 เหรียญอะ แนบแล้ว อ้าวเหรอปลากลัวเล็กเนาะ เราเห็นมันมาตั้งแต่ตอนที่เราสมมติเป็นครั้งแรกกันละ แต่ว่า มันก็จะเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆนะมินิเกมที่มันเอามาคราวนี้เป็นมินิเกมแบบง่ายๆอุ๊ย ไว้รอบนึง โอ้ยตาแรกตาสองก็ อุ๊ย หมดแล้วโอ้ย งั้นพายเรือล่ะ ก็3 เหรียญเหมือนเดิม มีแค่3 เกมก็จริง เอานี่ มีเท่าไหร่นะ ก็3 เหรียญเหมือนเดิม แหมทำอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้มันหลาย เป็นเดือนงั้นเอา3 เหรียญอีก นอ 3เหรียญ ระดับแล้ว ไม่นานนะ อืม อือหือ โอ้ย ไม่ได้นาน ไม่เห็นหนักใจมาหน่อย อือหือเขาแพ้กันแล้ว โอ้ย โอ้ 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 อืม อุ้ย โอ้ พอใจละ เล่นน้ำใจแหละ แต่ถ้านั้นมีมาตั้งแต่ตอนเปิด เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรแต่เป็นของมันนะเป็นไงบ้างสูงหรือเปล่า ก็สูงนะไม่ได้มันตั้งนาน ส่วนนี้ ไอ้ โอ้ยจ่ายก่อนโอ้โทษโทษโทษ อ่ะเด็กคนนั้นเดี๋ยวฉัน จัดการเอง ได้3เหรียญเงิน อ่ะ3เหรียญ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 3ช่วงนี้คุณเป็นไงบ้างเหรอ อ่ะ ก็ดีอะ เอาละ จะขอตบได้ไหม เอาไปอ๋อเดี๋ยวจะเล่นต่ออ่ะไม่ นะไม่มีตังค์ อืม เอา อุ้ย อืม อ่ะอ่ะ ไอเนี่ย อืม อ่ะ เอาฟังเราเหรอ เป็นไงพี่เผื่อฉันสนุกไหม ก็สนุกนะ เฮ้ย คุณเป็นไรเหรอ เออ ไอยเดี๋ยวเขาเป็นไรอ่ะ ไม่รู้จู่ๆเหมือนท้องเขาเหมือนโดนใครยิงมาก่อนอ่ะ เออคุณเป็นไรไหมโอ้โหเลือดเยอะขนาดนี้ เอ้ยอะไรให้ดี เออ ไปแจ้ง ดูกำแพงดิเดี๋ยวฉันไปแจ้งเอง เอาเกิดขึ้นอะไรตรงนั้นอ่ะ เออมีคนเจ็บ อ้าวโอเคเดี๋ยวฉัน จู่ๆกำลังจะพูดคุยกันแล้วจะกันจะกลับ มีคนมาเจ็บมาไม่ทราบสาเหตุ และมีคนมองเห็น แต่ว่า ไม่เห็นตัวคนยิง เป็นเพราะอะไรกันเนาะ ติดตามเราต่อไปด้วยนะ GC บ๊ายบาย สร้างเสร็จก็ลงคลิปปั๊บเลยเดี๋ยวดีนี้นะ ก็เถอะ